ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวนะคะ มาทำอาหารกันนะคะ ในเมนูนะคะ หมี่ขาวนะคะ นี่คือเส้นหมี่ขาวลาบกุ้งนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนี่นะคะ เราก็จะมาทำการลวกเส้นกับกุ้งของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนอื่นนะคะป้าเพชรซี่ก็ตั้งน้ำนะคะ เอาเส้นลงไปลวกก่อนเลยนะคะ เส้นหมี่ของเรา นะคะ เอามาลวกก่อนเลย คือจำนวนเนี่ยแล้วแต่ปริมาณ คือปริมาณแล้วแต่จำนวนคนกินนะคะ ว่ากินกี่ท่านนะคะ เราก็กะให้พอกับจำนวนคนที่กินเนาะ กะปริมาณเอานะคะ เนี่ยค่ะ เส้นของป้านะคะ ก็ต้องลวกก่อนนะคะ เส้นหมี่ขาว นะคะ ก็จะลวกให้เขานิ่มๆนะคะ แล้วก็จะตามด้วยกุ้งนะคะ ค่ะป้าคิดว่าเส้นหมี่ป้าน่าจะได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ป้าก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นเลยนะคะ มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถาดเตรียมไว้เลย ทีนี้เราก็เอากุ้งของเราลงมาลวกเลยนะคะ นี่ค่ะกุ้งของป้า แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือกุ้งเนี่ยจะลวกนานแค่ไหนก็ได้นะคะ เอาแบบว่า เด้งไม่เด้งเลยนะคะ ถ้าลวกนานเขาก็จะไม่ค่อยเด้งนะคะ นี่ค่ะ พอเขาสะดุ้งน้ำพอละป้าเพชซี่นะคะ พอละปิดไฟเลยนะคะ ตักขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเขายังมีความร้อนอยู่เดี๋ยวเขาไปเซ็ตตัวที่หลังอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะถ้าเราลวกนานเกินเขาจะหด หดแล้วก็แข็งแข็งแล้วไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ น่ากินกันเลยค่ะ ซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะเนี่ยกุ้งเนี่ย ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปทำการลาบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลาบกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาทำการ ทำลาบของเรานะคะป้าพิซี่ก็จะใส่นี่นะคะ น้ำปลา นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปรุงรสที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามสักนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวของป้านะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนี่จัดไปเลยนะคะ ใครจะเอาลูกโดดพริกขี้หนูซอยนี่ก็จัดไปเลยนะ อุ้ยหอมน้ำปลาจัง นี่นะคะ นี่เราก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันหน่อยนะคะ ให้น้ำตาลของเราละลายนั่นเองค่ะ แล้วก็ทีใหญ่คนดีกว่า อันนี้สะใจกว่า นะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ เค็มมากเค็มป้าว่าน่าจะเพิ่มน้ำปลาอีกหน่อย นะคะ รู้สึกว่า กุ้งของป้าจะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นะคะตามด้วยพริกป่นนะคะ ใส่ไปเลยนะคะจัดไม่จัดนี่จัดไปเลยนะคะ คนทางบ้านนะคะจัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสันนะคะ แดงดีเหลือเกินนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ นี่ค่ะตามด้วยต้นหอมซอย ผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งซอย นี่นะคะจัดไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็นะคะตามด้วยกุ้งของเรานะคะนี่ที่ลวกเรียบร้อยแล้วเอาลงไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้มีน้ำก็เอาน้ำลวกกุ้งนะคะ มาเพิ่มได้นะคะ อยากให้มีน้ำ คลุกคลิกนะคะ เดี๋ยวป้าตักน้ำลวกกุ้งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะทีนี้ก็ชิมรสชาติเลยนะคะ เอาที่เราถูกใจเราอุ้ยสีสันน่ากินมาก ช้อนอันนี้ อุดมไปด้วยพริก พริกอันนี้เผ็ดนะคะแม่ป้ามาฝาก ไม่ค่อยจะนัวเท่าไหร่ อุ้ยแต่อร่อยแล้ว นัว เปรี้ยวอีกสักนิดไหม อีกสักนิดละกัน นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ พอได้ที่แล้วนะคะตามด้วยใบสะระแหน่ของเราเลย นี่ค่ะตบท้ายไงฮะ ใบสะระแหน่เห็นไหมคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะลาบกุ้งของเราอ้าวลืมข้าวคั่วอุ้ยโทษทีค่ะแล้วข้าวคั่วนี่สุดท้ายเลยนะคะไม่ได้เลยนะคะลาบเนี่ยลาบกับข้าวคั่วเนี่ยโทษทีค่ะ <laughs> ข้าวคั่วเนี่ยลาบนี่ค่ะข้าวคั่วนี่เหมือน มันไม่ใช่ลาบแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยพอใส่ข้าวคั่วแล้วหอมเลยหอมเครื่องลาบขึ้นมาเลยแหมลืมพระเอกได้ไงเนี่ย พระเอกเนี่ย นั่งร้องไห้รออยู่เลยเนี่ย นะคะ นี่ค่ะพอใส่ข้าวคั่วแล้วโอ้โหกลิ่น ลาบของแท้เลยแน่นอนเลยนะคะโอเคป้าชิมรสชาติอีกสักรอบสิ โอเคแล้วค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกันนะคะแล้วเราก็ไปชิมกันไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะเสร็จแล้วค่ะลาบกุ้งของเรา หมี่ขาวลาบกุ้งนะคะ ส่วนหมี่ขาวเราก็ไปจัดใส่จานนะคะเราจะกินลาบกับหมี่ขาวเรานั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เส้นหมี่ลาบกุ้งของเรา ป้าก็ทำเป็นคำๆนะคะ ก็ผักก็มีนะคะ ก็มีมะระจีน ผักกาดขาว ต้นหอม แล้วก็ใบไผ่ เขาน่าจะเรียกใบไผ่เนาะ เนี่ยค่ะ ใบไผ่ ผักไผ่ ที่เขาชอบเอามากินกับลาบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าเพชซี่ก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันค่ะ ว่ารสชาติ กับเส้นหมี่เขาจะเข้ากันไหมนะคะ ก็โอเคลุยเลยนะคะหอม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 ไอ้ ข้าวคั่วมากๆเลย โอเค ลุยเลยเดี๋ยว เอาไว้ใส่หางกุ้ง นะคะ ก็จัดไปเลย โอเคนะคะ โอเคเอาเส้นหมี่ก่อนเลย นี่ค่ะทำเป็นคำๆก็จะกินง่ายหน่อยค่ะ นี่ค่ะ รสชาติปรุงตามใจเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ชอบแบบไหนแบบ นี่ค่ะ จัดไปเลยนะคะ หอมเครื่องลาบมาก มีลูกโดดด้วย เส้นหมี่ ปริมาณนี่ เอาตามจำนวนคนกินเลยนะคะ ลวกอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเด้ง เพราะว่ากุ้งเนี่ยเขากินดิบได้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะยำกุ้งดิบตำกุ้งดิบอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีวิธีนะคะก่อนจะเอาไปตำเอาไปยำอย่างเงี้ยอร่อย กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็เข้ากัน ขึ้นจมูกเลย มันเข้ากันนะคะกับเส้นหมี่ ลองทำดูนะคะ ถ้าเรามีเส้นหมี่แล้วเราก็ไม่ต้องไปกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย กินแค่เขาแล้วก็ผัก ก็อิ่มแล้ว คุณคิดไม่อยู่ป้าก็เลยทำเมนูจัดๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ต้องไปห่วงว่าอีกคนจะกินได้ไหม ก็เลยปรุงรสแบบตามใจเราเลย โซดาก็นอนในห้องทำงานป้า ถ้าใครชอบให้มีน้ำลาบเยอะๆเนี่ย ก็เอาน้ำที่ลวกกุ้งนะคะ แต่ถ้าลวกแต่ถ้าลาบแห้งๆอย่างนี้เนาะต้องข้าวเหนียวนะก็เข้ากัน ป้ามีข้าวเหนียวอยู่หน่อย ลองเอามา กินคู่กับลาบ เอาข้าวเหนียวกัน ขออนุญาตนะคะ ซื้อมา กับข้าวเหนียวก็เข้ากันนะคะ อร่อยมากเผ็ดสะใจดี คำใหญ่ ลูกโดดยังเหลืออีก เป็นคำเนี่ย หยิบง่ายเลยค่ะ ทำเป็นคำเป็นคำมา ป้ากินเก่งนะ จะหมดจานแล้วอะ กุ้งหวานเด้งมากเลยค่ะ คือเพิ่งไปซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็เลยเด้ง บางทีไปซื้อมาก็ไม่ได้กุ้งสด อันนี้ได้ มันก็ไม่ถึงกับสดอะแต่มันก็ ไม่สดเหมือนแบบอยู่ทางใต้อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเขาจะสดแน่ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ข้าวเหนียวอีกต่างหาก <laughs> ค่ะป้าเพชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ เส้นหมี่ลาบกุ้งนะคะ มีข้าวเหนียวมาแจมนิดนึงนะคะ ไม่นิดละค่ะ เป็นถุงเลย นะคะ ก็มาทำให้ดูแล้ว มาชิมให้ดูแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพชชี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรติดตามป้าในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งปิ๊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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพชชี่มาวิดีโอคลิปก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพชชี่ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ อร่อยด้วย เปลี่ยนรสชาติไปได้เลยนะคะ